สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมอยวอลเลย์นาทีนี้ต้องบอกเลยว่าวงการวอลเลย์บอลของเรานั้น ที่มีการแข่งขันในขณะนี้ก็คือศึกซีวีลีกของทีมชายนั่นเองครับ แล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ชนะ 5 นัดรวดเลย เป็นแชมป์สนามแรก แล้วก็มีโอกาสคว้าแชมป์สนามที่ 2 ด้วยสำหรับหนุ่มไทยของเรา ซึ่งอีกหนึ่งสาวที่ต้องบอกเลยว่ามาแรงจริงๆ ก็คือแคทเธอรีน ซึ่งเป็นล่ามของโค้ชปาร์คนั่นเองครับ อย่างคนที่แล้วอย่างน้องมิวก็มีการสื่อสารได้อย่างสุดปังทำให้แฟนๆชื่นชมกันสนั่น แล้วมาน้องแคทเธอรีนท่านนี้ก็ไม่แพ้กันเลยครับทำหน้าที่เป็นล่ามของโค้ชปาร์คได้อย่างยอดเยี่ยม ที่ทำเอาแฟนๆมีการชื่นชมกันสนั่นโซเชียลในขณะนี้นั่นเองครับ โดยน้องแคทเธอรีนต้องบอกเลยว่าเธอยอดเยี่ยมจริงๆ ทั้งเก่งสวยน่ารัก แล้วก็ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆครับ เมื่อโค้ชปาร์คมีการใช้จิตวิทยาในการปลุกใจหนุ่มไทยของเรา น้องแคทเธอรีนก็มีการสื่อสารจากโค้ชปาร์คได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเธอได้มีการพูดปลุกใจนักกีฬาหนุ่มไทย มีการแปลเป็นภาษาไทย แล้วก็มีการแสดงออกผ่าน inner passion ความรู้สึกท่าทางต่างๆ สื่อสารแทนโค้ชปาร์คได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ถือว่าสอบผ่านมากๆกับการทำหน้าที่เป็นล่ามให้กับหนุ่มไทยของเราในครั้งนี้ แน่นอนนะครับว่าการที่เป็นล่ามหากไม่ใช้ inner หรือว่า passion ต่างๆ ลงไป สิ่งที่สื่อสารอาจจะไม่ครบองค์ประกอบตามที่โค้ชต้องการ แต่น้องแคทเธอรีนต้องบอกเลยว่าเก็บเรียบเลยครับ มีการสื่อสารอารมณ์ทำหน้าที่เหมือนกับโค้ชอีกคนหนึ่งได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ นี่แหละครับถือว่าเป็นสิ่งที่กองเชียร์ชาวไทยของเรากำลังชื่นชมน้องล่ามคนนี้กันอย่างสนั่นเลย ซึ่งแอดมินจะมายกตัวอย่างนะครับคำพูดประโยคของน้อง อย่างที่น้องบอกว่าไม่ได้มาเล่นกระชับมิตรแล้วนะ ตีให้ตายดิ ดูโค้ชเขาสิ เขาทำแบบนี้ในสนามเลย ยอมหรือ นี่แหละครับถือว่าเธอมีการแปลภาษาเกาหลีใต้ของโค้ชปาร์คแล้วก็สื่ออารมณ์ต่างๆ passion ต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยมทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยครับน้องแคทเธอรีน